เฮ้ย เงินฉัน
เฮ้ย นี่แก จะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
จะมาขโมยล้อรถฉันใช่ไหม
รอรถคุณน่ะมาทับเงินผมอยู่ครับคุณช่วยเลื่อนรถให้หน่อยนะครับ
เสียเวลากับอีกแค่เงิน100 เดียวเนี่ยนะ
มันสำคัญกับผมนะครับ
อยากได้ก็ดึงเอาเอง
คุณ เฮ้ยเงินฉัน โอ้ย
เฮ้ย นี่แก
เฮ้ย
จะทำอะไรอ่ะ ออกไปห่างๆจากรถฉันเลยนะ หรือว่าแกไปขโมย จะมาขโมยล้อรถฉันใช่ไหมฮะ
เอ้ยเปล่านะครับคือรอรถคุณน่ะมาทับเงินผมอยู่ครับ
โหย นึกว่าเรื่องอะไร กับอีกแค่เงิน100 เดียวเนี่ยนะ
แต่เงินเนี่ย คือเงิน100ที่ทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีเลยนะครับ คุณครับ คุณช่วยเลื่อนรถให้หน่อยนะครับ ผมจะเอาเงินผมอะ
จะบ้าเหรอ ฉันไม่เลื่อนรถให้หรอก เสียเวลากับอีกแค่เงิน100 เดียวเนี่ยนะ ฉันนั่งหายใจทิ้งเนี่ยยังได้มากกว่า100อีกโว้ย
ผมรู้ครับว่าคุณมีเยอะ แต่ว่า เงิน100เนี่ยมันสำคัญกับผมนะครับ คุณ เลื่อนรถให้ผมหน่อยนะครับ
ไม่เลื่อน ฉันไม่เลื่อน ฉันไม่เลื่อนให้เสียเวลาหรอก อยากได้ใช่ไหม อยากได้ก็ดึงเอาเอง น่ารำคาญ
เฮ้ยคุณ โถ่เอ้ย
ฮัลโหลแก เมื่อกี้นะจู่ๆก็มีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้ มาบอกให้ฉันเลื่อนรถ กล้าดียังไงไม่รู้อะมาออกคำสั่งกับฉัน ก็ใช่อะสิ ฉันเป็นถึงระดับ CEO เนี่ย มีแต่ออกคำสั่ง ไม่ใช่มาทำตามคำสั่งใคร จ้ะ เดี๋ยวเจอกันนะ
ดึงแรงก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะขาดเอาอะ เหลือ100เดียวแล้วด้วยอะ เอาเว้ย เฮ้ย <sighs> ดีนะที่ไม่ขาดอ่ะ
ทั้งหมด 99 บาทจ้ะ ซื้อแค่นี้เองเหรอ
ครับ แค่นี้ก็พอจะอยู่ได้ทั้งอาทิตย์แล้วแหละครับ
โห ข้าว2 โลกับไข่10 ฟองเนี่ยนะ จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์
ประหยัดหน่อยก็พออยู่ได้ครับ
ประหยัดเกินอ่ะ ไม่สนใจซื้ออะไรเพิ่มหน่อยเหรอจ๊ะปลากระป๋องก็ได้นะ
ก็อยากจะซื้อเพิ่มอยู่นะครับ แต่ว่าผมมีเงินอยู่แค่นี้จริงๆครับ
อ๋อ เข้าใจละ มีเงินอยู่แค่100 เดียว อ่ะ นี่จ้ะเงินทอน1 บาท
โห เหลือตั้ง1 บาท พอจะซื้ออะไรในร้านบ้างได้ไหมครับ
หูย สมัยนี้อ่ะ เงิน1 บาทซื้ออะไรไม่ได้แล้วล่ะจ้ะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเก็บเงินไปหยอดกระปุกที่บ้านก็ได้ครับ
อ่ะนี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รอตั้งนานแล้วทำไมยังไม่มาสักทีเนี่ย มองอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นคนเหรอ แถวนี้ไม่มีคนด้วยดิ โทรหาตำรวจดีกว่าเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย ปล่อย เอาของฉันมา ไอ้ขโมย ไอ้บ้าช่วยด้วยค่ะขโมย เอาของฉันคืนมาไอ้บ้านี่
ลงไป รีบไปไหนของเขาเนี่ย
เฮ้ย หยุดนะเว้ย ไอ้โจรชั่ว หยุดเฮ้ย คุณช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย โจรอ่ะ มันขโมยมือถือกับกระเป๋าฉันไปอ่ะ คุณช่วยโทรแจ้งตำรวจให้ฉันหน่อยได้ไหม
คนเมื่อกี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า ผมไม่มีมือถืออะครับ
โอ๊ย แล้วแบบนี้จะทำยังไงเนี่ย
เอ้ย คุณครับ ตรงนั้นมีตู้โทรศัพท์ครับ191โทรฟรีครับ นะครับ สายไม่ว่างเลยอะครับ สงสัยจะมีคนโทรเยอะอะครับ
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวโทรหาน้องชายฉันก็ได้ น้องชายฉันเป็นตำรวจ ว่าแต่นายมีเหรียญไหมฮะ
ผมเหลือแค่1 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า ลองดูนะครับ
ฮัลโหล เดวิด พี่โดนโจรอ่ะ มันกระชากกระเป๋าไปอ่ะ กับโทรศัพท์มือถืออ่ะ แต่ว่าโทรศัพท์มือถือพี่เปิด GPS อยู่อ่ะ ช่วยติดตามให้หน่อยนะ นะ ฮัลโหล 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 เอ้า ขอบใจมากนะเดวิด
ครับพี่แอน
ไป คุกรอแกอยู่
โอ้ย ไป โชคดีนะครับที่มือถือของคุณเปิด GPS ไว้ทำให้ตำรวจตามจับได้ง่ายอ่ะ
ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้เงิน1 บาทของนายอ่ะ ฉันก็อาจจะจับขโมยไม่ได้แล้วเหมือนกัน
ขอโทษทีนะครับ ผมเหลืออยู่แค่นั้นจริงๆครับผมเอาเงินไปซื้อข้าวกับไข่หมดแล้วครับ
นายไม่ต้องขอโทษฉันหรอก ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษนายที่ไม่ได้เลื่อนรถให้นาย ถ้าเกิดว่านายเอาเงิน100 บาทนั้นมาไม่ได้อ่ะ ฉันก็อาจจะตามจับขโมยไม่ได้เหมือนกัน
ช่างมันเถอะครับ เรื่องมันผ่านมาแล้วครับ คุณคิดได้แล้วผมไม่โกรธคุณหรอกครับ
ขอบใจมากนะ ที่นายอ่ะมาเป็นพยานให้ฉันที่โรงพัก แล้วก็นายอ่ะทำให้ฉันรู้คุณค่าของเงิน อย่าว่าแต่เงิน100เลย เงินแค่บาทเดียวอ่ะ มันก็ยังมีค่า เมื่อถึงเวลาคับขัน
อะไรกันนะครับ
ฉันให้นายถือซะว่าเป็นค่าตอบแทนที่นายช่วยฉัน
โห ไม่เป็นไรครับเงินเยอะขนาดนี้เนี่ยคุณไม่เสียดายหรอครับ
ก็เพราะว่าฉันมีเงินเยอะนี่แหละ ฉันถึงไม่เห็นคุณค่าของแบงค์ร้อยนั่นน่ะ ตลกไหม มีเงินตั้งเยอะ แต่ยามคับขันเนี่ยกลับช่วยอะไรไม่ได้เลย ในขณะเดียวกันเงิน1 บาทของนายต่างหากที่ช่วยฉันไว้ เพราะฉะนั้น ให้ฉันได้ตอบแทนนายเถอะนะ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับไอซ์นะครับผมวันนี้ไอซ์จะมีเกมมาให้เล่นนะครับผมไอซ์จะมีคำถามถามนะครับเกี่ยวกับละครสั้นของเรานะครับเรื่อง100บาทของเราไม่เท่ากันนะครับในฉากที่ไอซ์ซื้อข้าวกับไข่นะครับไอซ์ซื้อข้าวไปกี่กิโลและไอซ์ซื้อไข่ไปกี่ฟองครับคอมเมนต์กันมาเลยครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย